กลุ่มพึ่งตนเองบ้านกลางตำบลบางเตยอำเภอเมืองจังหวัดพังงาจัดพิธีส่งต่อของขวัญกลุ่มพึ่งตนเองของจังหวัดพังงาภูเก็ต นายสุรินทร์เพชรสังรองผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานเปิดงานพิธีส่งต่อของขวัญกลุ่มพึ่งตนเองของจังหวัดพังงาภูเก็ตที่บ้านกลางหมู่ที่หกตำบลบางเตยอำเภอเมืองจังหวัดพังงาโดยมีนายอำเภอเมืองพังงาปลัดอาวุโสอำเภอทับปุดประมงจังหวัดเกษตรจังหวัดและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมงาน นายสมานธัญญุภักดิ์รองประธานกลุ่มพึ่งตนเองบ้านกลางกล่าวถึงโครงการส่งต่อของขวัญกลุ่มพึ่งพาตนเองของจังหวัดพังงาภูเก็ตว่าองค์การความร่วมมือเพื่อการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติอันดามันได้ดำเนินกิจกรรมการฟื้นฟูและจัดการทรัพยากรธรรมชาติและส่งเสริมให้ชุมชนชายฝั่งพึ่งพาตนเองร่วมกับองค์กรไฮเฟอร์อินเตอร์เนชั่นแนลประเทศไทยให้การสนับสนุนโครงการชุมชนชายฝั่งพังงาภูเก็ตเพื่อการพึ่งตนเองโดยได้เริ่มดำเนินงานโครงการมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ด้วยการส่งต่อของขวัญไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงหรือกองทุนที่ได้รับจากโครงการเพื่อมอบให้กับผู้อื่นที่ได้รับโอกาสเหมือนกับตนเองภายใต้ระยะเวลาที่กำหนดไว้หนึ่งปีนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่ส่งเสริมในการพัฒนาชุมชนแบบองค์รวมทั้งเรื่องการพัฒนาศักยภาพของกลุ่มการตั้งเครือข่ายชุมชนชายฝั่งการจัดการทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งโดยการมีส่วนร่วมของชุมชนซึ่งมีเป้าหมายเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อดำเนินการส่งต่อของขวัญให้กับสมาชิกตามระยะเวลาที่กำหนดไว้ซึ่งจะเป็นการสร้างโอกาสและสร้างการเรียนรู้ในการพึ่งพาตนเองรวมทั้งเป็นการสร้างความสามัคคีทั้งผู้ให้และผู้รับอีกทั้งยังสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและองค์กรภาคีต่างๆโดยมีเป้าหมายเป็นกลุ่มสมาชิกพึ่งตนเองในพื้นที่จังหวัดพังงาและภูเก็ตจำนวน สิบสี่ กลุ่ม